ยินดีต้อนรับทุกคนแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอของวันนี้กันด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอนเพิ่มหรือว่าปั๊มคอมเมนต์ในตัวคลิปวิดีโอใน TikTok กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงให้มาดูแล้วก็รับฟังกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เลยก่อนอื่นเลยก็ให้เราได้เข้ามาที่ตัวของเว็บไซต์ เอช เอ็ม เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม กันเนาะเดี๋ยวที่ลิงก์ตัวเว็บไซต์ไปให้ก็สามารถที่จะกดเข้ามาทำตามกันไปได้เลยและพอได้เข้ามากันได้แล้วที่ในตัวของเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อและไปสมัครสมาชิกเพื่อสำหรับใครที่อาจจะเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกไม่มีสมาชิกก็สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกเติมไปก่อนได้เลยและพอได้เข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการสมัครสมาชิกกันไปได้และในหน้าต่างการสมัครสมาชิกยังสามารถที่จะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่อยู่ตรงหน้านี้กันได้เนาะหรือใครที่ไม่มีบัญชี Google อยากสมัครแบบปกติก็สามารถที่จะกรอกชื่อกรอกข้อมูลอีเมลอะไรที่คิดจะมาได้ก็สามารถที่จะสมัครกันได้เลยต้องไม่จำเป็นต้องเป็นชื่ออีเมลกันจริงๆก็สามารถที่จะสมัครกันไปได้เลยหรือใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานกันไปได้เลย อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เอช เอ็ม เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม กันเนาะเดี๋ยวเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาจะเป็นแบบนี้กันเลยจะมีหมวดหมู่แล้วก็บริการให้เราสามารถที่จะมาเลือกใช้งานแล้วก็ทำการทำกันไปได้แล้วก็จะมียอดเงินอยู่ที่ตรงหน้านี้เป็นยอดเงินแจ้งไว้สำหรับให้เราได้มาใช้งานในการไอ้ทำการในส่วนต่างๆตรงนี้กันได้เนาะแต่ว่าใครเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกก็จะมียอดเงินในตรงด้านนี้เดี๋ยวเราก็จะสอนในการเติมเงินแต่ก่อนที่จะไปอันนี้เนาะเดี๋ยวเราค่อยไปสอนย้อนหลังเนาะในระหว่างนี้เดี๋ยวเราสอนคนดูที่พร้อมในใช้งานกันก่อนเนาะหรือว่ายังไงเดี๋ยวจะสอนกันก่อนเลยเดี๋ยวค่อยสอนการเติมเงินอ่ะเผื่อใครสนใจแล้วก็จะได้เติมเงินที่หลังก็ได้เนาะอ่ะก่อนอื่นเลยให้เราได้กดเลือกไปที่ในหมวดหมู่ของเรากันก่อนแล้วนะวันนี้เป็นการเพิ่มในส่วนของคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอ TikTok ก็คือการเพิ่มในส่วนของยอดคอมเมนต์ TikTok มาก็เลื่อนหาดูกันเลยก็อยู่แถวๆตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้กันเลยแล้วกดคลิกเข้าไป อ่ะพอเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่แบบนี้เราก็มาเลือกกันต่อที่ตัวบริการจะเป็นการเลือกคอมเมนต์แบบที่ว่ามันสุ่มมาให้เพื่อไปคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอเราจะเลือกกำหนดเองเราก็สามารถจะเลือกกันได้อย่างของเราจะขอเลือกเป็นกำหนดเองก็กดคลิกเข้าไปเลยแต่พอเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่และบริการงานได้อะไรแบบนี้ทีนี้ให้เราได้กดย้อนกลับมาที่ส่งคลิปวิดีโอ TikTok ของเราเพื่อมาทำการกรอกลิงก์ได้ลิงก์คลิปวิดีโอกันมาแล้วทีนี้ก็หาลิงก์มาวางและพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็มาแต่แบบโน้ตที่ต้องการจะเพิ่มกันไปก็คือการพิมพ์คอมเมนต์ที่เราต้องการกันเนาะอ่ะเดี๋ยวขอพิมพ์ไว้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยมาส่งไปให้ท่านผู้ชมดูกันดีกว่าเนาะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยเนาะสำหรับคอมเมนต์ที่เราต้องการจะทำการปั๊มเนาะอ่ะพอพิมพ์คอมเมนต์ที่เราต้องการกันได้แล้วทีนี้เรากดส่งซื้อกันไปได้เลย อ่ะก็สั่งซื้อกันไปประมาณนี้กันเลยเนาะแล้วพอสั่งซื้อกันไปแล้วเขาก็จะมีระบบเคลมมาแจ้งมาแบบนี้กับเราและสามารถที่จะดูกันได้เนาะว่าถือว่าเป็นการสั่งซื้อกันเสร็จสิ้นแล้วก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยแล้วพอเราได้สั่งซื้อกันไปได้แล้วเราสามารถที่จะเช็คดูออเดอร์ของเรากันได้นะว่าสั่งซื้อกันเสร็จสิ้นไปแล้วจะมีปัญหาอะไรกันไหมหรือว่าสั่งซื้อกันเออสั่งซื้อกันไปเสร็จแล้วจะดำเนินการให้เราเลยไหมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่โปรดสั่งซื้อกันก็ได้เนาะเขาจะมาให้เราได้มาดูของออเดอร์เราว่าตอนนี้ออเดอร์เราดำเนินการอยู่ตรงไหนหรือว่าเป็นยังไงกันบ้างพอเราได้สั่งซื้อกันไปแล้วอย่างออเดอร์ที่ทำการไปเมื่อกี้กันเลยเขาจะบอกกันว่าเราดำเนินการเราก็สามารถที่จะเข้ามาเช็คดูกันได้เป็นแบบนี้กันเลยเนาะออเดอร์ของเราก็กำลังดำเนินการกันอยู่เราก็ไม่ต้องจะรอหรือว่าตกใจกันไป อ่ะแล้วก็ ในตอนแรกที่เราได้บอกกันไปนะว่าในยอดเงินตรงด้านนี้เอาไว้สำหรับให้เราได้สามารถที่จะใช้งานทำการในส่วนขั้นตอนที่สองกันไปได้สำหรับใครที่อาจจะเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกแล้วไม่มียอดเงินในตรงด้านนี้หรือว่ายอดเงินก็อาจจะมือกันไปเผื่อใครที่เข้ามาใช้งานอ่ะก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เราที่จะใช้งานขั้นตอนในวิธีขั้นตอนที่สองกันไปตอนแรกกดเข้ามาที่หน้าต่างของการเติมเงินที่อยู่ตรงด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ให้กับเรา สามารถที่จะเข้ามากันได้เพื่อทำการเติมเงินหากเรารู้จักช่องทางไหนเราจะดูช่องทางอะไรเราสามารถที่จะกดเข้าไปที่คำว่าช่องทางกันได้ด้วย เพื่อที่เขาจะมีช่องทางเพิ่มเติมขึ้นมาให้กับเราอีกสามช่องทางให้เราได้สามารถที่จะเลือกทำการเติมเงิน ก็ได้เราสะดวกช่องทางไหนในการเติมเงินสามช่องทางนี้เราก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทุกธนาคารหรือจะเป็นคริปโตเคอเรนซีหรือ Perfect Money ก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยเนาะหรือหากใครที่มียอดเงินกันอยู่แล้วหรือว่าเติมเงินไปเสร็จแล้วก็สามารถที่จะไปทำการหรือใช้งานในส่วนต่างๆ ที่สอนกันไปในตอนแรกกันได้เลยหรือใครที่ทำการกันไปอยู่ในตัวเว็บไซต์เกิดเป็นปัญหาขัดข้องอะไรแบบไหน ยังสามารถที่จะกดเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้กันได้ที่คำว่าตั๋วเราใช้งานกันอยู่แล้วหรือว่าสั่งซื้อกันไปเสร็จแล้วออเดอร์อาจจะมีการยกเลิกหรือว่าเกิดมีปัญหา สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันได้แล้วเขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ให้กับเรา สามารถที่จะให้เข้ามาเพื่อมาทำการแก้ปัญหาและให้มันติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ เพื่อที่จะไปแก้ปัญหาแอดมินให้แอดมินแก้ไขให้กับเราเนาะหากว่าเกิดปัญหาเกิดขึ้นมา หรือว่าใครที่สั่งซื้อกันไปแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือว่าไม่จำเป็นต้องเข้ามาหัวข้อนี้แล้วจะสั่งซื้อกันไม่ได้สักพักแล้วอยากจะดูยอดกันแล้วมากกว่าหรือว่าอยากจะเช็คดูว่าออเดอร์กำลังดำเนินการที่ตัวเองอยู่หรือเปล่าก็ลองกดเข้ามาที่หัวข้อของตรงนั้นนี้กันได้ที่ก็คือคลิปวิดีโอของเราเนาะไม่ใช่หัวข้อนะพูดผิดเนาะลองกดกลับมาดูที่คลิปวิดีโอของตัวเองกันได้ว่าคอมเมนต์จะขึ้นมาหรือยังหรือจะเป็นยังไง อ่ะก็ลองรีหน้าจอเช็คดูไปเลยเนาะ อ่าเหมือนเขาจะขึ้นมาแล้วเนาะก็ลองเปิดดูกันเลยก็ได้อ่าแล้วก็นี่เลยเนาะหลังจากที่ทำการซื้อกันไปแล้วนั่งรอจับคู่เนาะตอนนี้ยอดคอมเมนต์ของในคลิปวิดีโอของเรา ก็ได้ไปขึ้นมาจะเสร็จไปเรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะและแถมไปที่ขั้นตอนในการทำก็จะง่ายๆประมาณนี้กันเลยด้วยเนาะเผื่อใครที่เข้ามารับชมกันแล้วก็สนใจอยากจะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตาม สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ตัวไซต์เพื่อที่จะสามารถเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการตามกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เลยขั้นตอนก็ไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรยังไงเลยเนาะสำหรับใครที่สนใจก็ลองเข้ามาใช้งานทำตามกันได้ เพื่ออยากเปิดการมองเห็นในคลิปวิดีโอของตัวเองหรืออะไรคลิปมีการมองเห็นที่ดีขึ้น เพื่อให้ขึ้นฟีดอะไรยังไงเนาะสามารถที่จะมาทำใจกันได้เลยและนอกจากคอมเมนต์หรืออะไรแบบนี้แล้ว ยังสามารถที่จะเพิ่มยอดแชร์ ยอดไลค์ยอดบันทึกกันได้ด้วยเนาะอ่ะยอดไลค์ยอดแชร์แล้วก็ยอดบันทึกกันได้เนาะอ่ะใครสนใจก็ลองมาใช้งานกันได้เลยแล้วสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วด้วยเนาะในการใช้งานของตัวเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้กันเลยและถ้าหากเผื่อใครที่เข้ามาใช้งานกันแล้วอยากจะลองแนะนำเพื่อนๆก็ลองเข้ามาในหัวข้อการแนะนำเพื่อนกันได้เพราะจะมีลิงก์ให้เราได้คัดลอกไปส่งให้กับเพื่อนของตัวเองกันได้เพื่อเป็นการแนะนำและในคลิปวิดีโอวันนี้ใครที่สนใจก็ลองกดเข้ามาในลิงก์เพื่อเข้ามาใช้งานได้แล้วใครที่ดูคลิปจนถึงตอนนี้สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วใครที่รับชมจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณนะ